ช่วยแม่ค่ะเพราะว่าแม่เป็นแม่ครัว
ว่ารายได้จากตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ
เด็กเสิร์ฟ นางฟ้าโต๊ะจีนรู้สึกยังไง
รู้สึกภูมิใจค่ะที่มีคนชมเยอะ ก็แอบตื่นเต้นอยู่
โดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าตัวเอง สวยไหม
ก็50/50ค่ะหนูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่
แล้วเห็นว่ามีพี่น้อง
มีค่ะ
เหมือนกันอย่างนี้เลย
ค่ะ
ตอนนี้ น้องอายุเท่าไหร่อะคะ
จะ15ค่ะ
จะ15แล้ว
ค่ะ
อยู่ม.3
จะขึ้นม.4ค่ะ
แล้วทำไมต้องมาทำงานที่โต๊ะจีนอ่ะ
ช่วยแม่ค่ะเพราะว่าแม่เป็นแม่ครัวค่ะ
เป็นแม่ครัวที่นี่
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการมาหารายได้พิเศษอ่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราไปเสิร์ฟไปอะไรเราทำหน้าที่อะไร
เสิร์ฟน้ำแข็งค่ะแล้วก็ช่วยพวกพี่เขาแบบเสิร์ฟอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะเวลาคนไม่พอค่ะ
อ๋อแต่ไปเกือบทุกงานไหมหรือว่า
บางงานค่ะที่เขาแบบมีโต๊ะเยอะๆคนไม่พอค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องไปเรียนด้วยแล้วมาทำช่วงไหนอะ
ใช่ค่ะ ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงปิดเทอมค่ะ
เห็นว่ารายได้จากตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ
คือยังไงนะ
ซื้อแบบชุดนักเรียนขึ้นม.4ค่ะเพราะว่าแม่หนูเขาทำคนเดียวแล้วเขาแบบต้องส่งพี่หนูด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่หนูเขาอยู่มหาลัยเพราะเขาต้องใช้ตังค์เยอะหนูก็เลยต้องมาช่วยแม่ค่ะ
เอาแล้วพี่ๆมาช่วยไหม
มาช่วยค่ะ
เราไม่อายไหมเราอายไหมที่มาทำ
ไม่ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือใครเคยทักไหมว่าเอ้ยทำไมต้องมาทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนก็มา
เพื่อนเขาก็มาค่ะเพราะว่าหนูชวนเขาก็แบบอยากได้ตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าเหมือนกัน
แม่คะมีคนชมว่าลูกสาวแม่สวยแม่รู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ แล้วกลัวไหมแบบว่าเอ้ยจะแบบมีคนมาชักชวนไปนู่นนี่นั่น
กลัวกลัวมากเลย ยิ่งเนี่ยตอนนี้ยิ่งออกข่าวนะพี่สาวโทรมาว่าอย่าให้น้องไปอย่างงู้นอย่างนี้นะก็เป็นห่วง
เอาน้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟนี่มันช่วยอะไรได้บ้างไหม
ช่วยได้หลายอย่างค่ะ ช่วงตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยเขาก็ปูผ้าได้ ปูผ้าวางช้อนวางตะเกียบอะไร ก็คือจะทำโซนนี้ก่อน คุมกระโปรงคุมเก้าอี้อะไรเงี้ย ถึงเวลาเสิร์ฟน้ำแข็งถึงจะไปเสิร์ฟน้ำแข็ง แต่ว่าก่อนเสิร์ฟน้ำแข็งเขาจะช่วยได้หมด
แล้วพอมีคนชมว่าน้องเป็นนางฟ้าโต๊ะจีนอะไรพี่รู้สึกยังไง
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็คือน้องหน้าตาดีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีหลายประเภทค่ะ งานนั้นก็มีหลายประเภท ประเภทที่ว่าหลอกจับมือน้องก็มี มีค่ะ
เอาเหรอคะ
ก็คือน้องขอน้ำแข็งแต่ว่าไม่ได้จับกระป๋องจับมือน้องก็มีค่ะ
อืม อืม
มีหลายประเภท
อย่างนี้
ก็บอกให้น้องระวังตัวเอา
อ๋อ
พอน้องก็ไปหลายงานแล้วน้องก็เริ่มมีประสบการณ์น้องก็หลบหลีกอะไรได้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ